วันนี้เราจะมาเสนอสับปะรดต้มส้มใส่เครื่องยาจีนนะคะ เครื่องก็จะมีสับปะรด มีหน้าเงาะแล้วก็เติมเงาะ เติมแครอทเพื่อให้สีสวยทำให้น้ำซุปหวานนะคะ แล้วมันก็จะมีหอมกะปิ แล้วก็พริกไทยเนี่ย เอามาโขลกละเอียดนะคะ เนี่ยโขลกละเอียด แล้วก็จะมีเครื่องยาจีนค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันหอยน้ำปลานะคะ ก็เอากระดูกหมูเนี่ยนะคะ กระดูกหมูเนี่ยหมักไว้แล้วก็ต้มให้เปื่อยนะคะ แล้วก็ใส่สับปะรดใส่พวกนั้นนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เราต้องการให้สั้นนะคะ เนี่ย เราก็จะใส่นะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ พอจะกินก็ตักใส่ถ้วยนะคะ พอจะกินแล้วก็ตักใส่ถ้วย พอจะกินนะคะเราก็ตักใส่ถ้วย อันนี้มันจะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็จริงๆเขาใส่ต้นหอมผักชีแต่นี่วันนี้ไม่มี เราใส่จินจูฉ่ายโรยก็ได้ค่ะ ผักจินจูฉ่าย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วเห็นไหมคะ ขอบคุณค่ะ